อันนะ อันนะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ไลฟ์สดเสร็จนะทุกคนก็กุลีกูจอเลยค่ะ ฟ้าวค่ะทุกคนค่ะ ฟ้าว <laughs> ตั้งจะไปรับลูกตั้งจะเอาของไปส่งเทิงยุ่งจ้ะ <laughs> เห็นไม่ได้นะทุกคนจะจะฟาดมันให้ได้แต่ฟาดบ่ได้มันเป็นศูนย์ๆตัวยุ่งนี่ <laughs> ยุงเยอะมากเลยนะทุกคนหน้าฝนนี่ที่โรงเรียนน้องอนนาเขาก็ไปฉีดอ่าฉีดพ่นไล่ยุงนะมันก็มีบ้างอะไรบ้างแหละทุกคนเนาะแต่ต้องเดี๋ยวนี้เบลก็กลัวเหลือเกินว่าลูกจะเป็นไข้เลือดออกนะแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าน้องอนานะหายแล้วก็ไปโรงเรียนได้ทุกคนโอ้ระแวงนะเวลาที่ลูกเป็นไข้นี่ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งกันเข้ามามากๆเลยนะคะเบลเองก็ไม่ได้ส่งวันละหลายกล่องหรอกทุกคนบางวันก็เยอะบางวันก็น้อยบางวันก็มี สามสี่ กล่องแล้วแต่เป็นแบบนี้เบลเองอ่ะบางทีนับอ่าออเดอร์พลาดก็มีนะทุกคนเบลก็อยากจะนับให้มันแบบเออ ครบทุกอันนะแต่บางบางอันน่ะก็นับพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสิ่งไหนที่เบลทำพลาดไปก็จะเก็บไว้เป็นบทเรียนแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่านี้เนาะทุกคนเนาะเบลก็จะเก็บของใส่กระเป๋าแล้วเราก็จะไปที่เดิมเลยค่ะไปรษณีย์ส่งเร็วรวดเร็วทันใจเลยค่ะกรุงเทพนี่ประมาณวันหนึ่งนี่แหละมั้งถึงนะทุกคนบางคนเนี่ยแบบทักมาหาเบลแบบอุ๊ยได้ของเร็วมากอะไรอย่างงี้แต่มันเร็วจริงนะทุกวันนี้ทุกคนไปรษณีย์ก็คือเร็วมากเบลก็ไม่เบลส่งของไปใต้น่ะแป๊บเดียวเองสองวันทุกทีเขาจะให้เวลาแบบสามวันสี่วันนะใช่ไหมแต่ว่าอันนี้สองวันหวดแล้วจ้าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะเราต้องเป็นผู้หญิงที่มีกำลังกายแล้วก็กำลังทรัพย์นะทุกคนทุกวันนี้มันโลกมันอยู่ยากนะคนเห็นแก่ตัวมันก็หลายมากขึ้นเลยจ้ะผู้ใดก็แสวงหาเอาแต่เงินเนาะแม้แต่คนรักกันเองเลิกรักกันก็เป็นคนอื่นเลยเออเราเรื่องเงินเรื่องทองบ่เข้าไผออกไผก็ต้องเก็บใส่กระเป๋าอีลุงตุงนางให้ดีนะคะทุกคนค่ะแยกไว้ชัดเจนในของไผของมันกินน้ำกันบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าก็ต้องมีเงินเก็บใครเก็บมันอยู่แล้วแหละนะทุกคนนะเราก็จะขับรถไปกับรถคู่ใจของเรานั่นเองเพื่อนสาวไอติมวอจ้ะ <laughs> น้องวอแล้วกันนะชื่อเหมาะดี <laughs> น้องวอทุกคนสีแดงแป๊ดเลยจ้ะแล้วก็ไปเทียบเอ่อที่มาถึงโรงเรียนน้องอนาทุกคนเขาก็จะมีรถไอศครีมวอก็จะมาจอดอยู่นี่ทุกวันเวลาที่เด็กเขาเลิกเรียนนะทุกคน <laughs> โอ้ยขับมาบ่ได้พ่อค้ากันสิ่งยาน้อยเบิ่งกันแนมแล้ว มันมาขายอย่างน้อยอย่างน้อยฉันบ่ได้มาขายเด้อจ้าฉันเป็นคนมักสีแดงเพราะว่าฉันเกิดวันอาทิตย์ <laughs> สึกจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเราก็เอารถสีแดงๆเอานี่แหละมารับลูกเนาะทุกคนเบลก็มารับลูกคราวนี้เบลก็แต่งกับข้าวมาด้วยวันนี้ซื้อข้าวโพดมาให้น้องอนนาแล้วก็ขนมเด็กดอกบัวแล้วก็มีขนมใส่ไส้มาให้พี่อดินด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่าลูกจะกินหรือเปล่าอนนาวันนี้สุดกระแดงโบกระแดงกระโปรงกระแดงรถกระแดง <laughs> เขาจะว่าลูกแม่ของแท้นะจ๊ะไปถึงในโรงเรียนนี่นะทุกคนคุณครูถามป้า ดเมื่อนี่เป็นสาวโบแดงมาเลยคุณครูว่า <laughs> รถกันยังเนาะจ้ะเขาจะได้รู้ว่าแม่มันซื้อเบลได้จ้าเฮ็ด YouTube เนาะเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ต้องแดงไว้ก่อนจ้ะก็สั่นเขาสิบ่ว่าน้องอนาลูกใครลูกแม่ค่ะลูกแม่เบลค่ะเรามาถึงที่ไปรษณีย์นะทุกคนไปรับพี่อดินก็แป๊บเดียววันนี้มีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เบลไปรับลูกที่โรงเรียนใช่ไหมเบลไปรับน้องอนาก่อนแล้วคราวนี้เบลก็เลยไปรับน้องอดิน ที่หน้าโรงเรียนน้องอดินเขาก็จะประกาศเวลาที่ผู้ปกครองไปน้องอดินปหนึ่งคุณแม่มารับผู้ปกครองมารับแล้วนะคะอะไรเงี้ยเด็กๆเขาก็จะเดินออกมาใช่ไหมล่ะทุกคนแล้วคราวเนี้ยแล้วเบลก็เห็นว่าลูกเดินออกมากับเพื่อนแล้วเขาก็เดินออกมาแล้วคราวนี้สักพักนึงหายไปหายไปอยู่ประมาณห้านาทีนี่แหละเบลก็นั่งรออ้าวไปไหนไปเข้าห้องน้ำหรือยังไงหรือไปคุยกับครูหรือไปคุยกับเพื่อนหรือเล่นอยู่หรือไม่รู้ว่าเรามารับทีนี้สักพักหนึ่งเดินออกมาทุกคนถือถุงนักเก็ตมาด้วยสองอันแล้วก็แม่แล้วก็โชว์ให้เราดูแม่หนูไปซื้อนักเก็ตมานี่ให้น้องอนนาอันนึงใส่ซอสด้วยแล้วก็ของหนูอันนึงป้า ทุกคนเบลคิดว่าอดินจะซื้ออะไรกินไม่เป็นแล้วคุณครูที่ประกาศน่ะเขาก็แบบเห็นว่าเราเป็นลูกครึ่งลูกต่างชาติอะไรอย่างนี้เนาะก็แบบเขาคุณครูก็เลยบอกว่าน้องไปยืนนึกว่าน้องหายไปไหนน้องไปยืนต่อคิวรอซื้ออ่ะขนมคุณครูว่าอย่างนี้ทุกคนเบลก็เลยคุยกับครูว่าโอ๊ยโล่งใจแล้วแหละครูนึกว่าจะซื้ออะไรไม่เป็นนึกว่าจะพูดไม่เป็นโอ้คุณครูก็ยิ้มตามนะทุกคนก็เบลก็กลัวว่าลูกจะแบบปรับตัวไม่ได้อะไรไม่ได้ไงแล้วคราวนี้อ่าเบลให้เงินไปห้าสิบบาทมันอาจจะเยอะไปก็จริงแหละทุกคนแต่น้องอดินเหลือกลับมาบ้านน่ะยี่สิบใช่ไหมก็กินแค่สามสิบบาทนั่นแหละแล้วคราวเนี้ยยี่สิบบาทก็ซื้อเฉพาะตอนกลางวันสิบบาทน่ะน้องบอกกับเบลพูดเองนะทุกคนว่าเหรียญเหรียญสิบน่ะหนูจะเอามาซื้อตอนเลิกเรียนจะซื้อนักเก็ตมันอันละห้าบาทเนาะทุกคนก็ซื้อให้น้องอันนึงแล้วก็ซื้อให้ตัวเองอันนึงโอ้ฉันปลื้มใจลูกชายฉันแห้ง <laughs> ทุกคนขาปลื้มใจลูกมากปลื้มใจน้องอดินมากๆเลยน้องที่แบบว่าปรับตัวได้เข้ากับเพื่อนได้อาจจะแบบทุลักทุเลบ้างแต่ไปซื้อขนมเป็นเด้อจ้าโอ้ยเลิศฉันชอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะหมดห่วงแล้วคันว่าซื้อขนมเองเป็นนี่ไปรับลูกกลับมาส่งของอะไรเรียบร้อยเนาะทุกคนเบลก็มาเก็บบ้านเก็บช่องอะไรให้มันเรียบร้อยเนาะตรงที่เบลอ่าแพ็คของแล้วก็นั่งไลฟ์สดเนี่ยเบลก็จะมานั่งตรงนี้มันจะให้แสงสว่างมากกว่า กว่าที่เราจะยืนแพ็คเออเพราะว่ามันบางทีมันตะกุกตะกักนู่นนี่นั่นเออสู้เรานั่งเราแบบจัดของให้มันแต่งให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งแพ็คของแล้วก็ไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆไปเนาะตรงนี้ก็เป็นสถานที่เบลเก็บกล่องเก็บพวกอุปกรณ์การขายของเราไว้นะทุกคนเบลก็จะเก็บให้มันเรียบร้อยเป็นกิจจลักษณะนั่นเองค่ะทุกคนค่ะปลั๊กฟงปลั๊กไฟบ่ได้ใส่กระถอดออกเดี๋ยวมันจะโซซิซอสนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันจะซอสตืดๆไม่เอาค่ะห้องที่เบลไปจองไว้ไม่รู้จะได้ไหมเนาะทุกคนเพราะว่าเจ้าของหอพักนะเขาบอกว่าประมาณสิ้นเดือนมิถุนายนนี่แหละเขาบอกว่าคนเก่านะเขาจะออกไปแล้วว่าเออเขาก็เอาไว้ให้เรานะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้จริงๆไหมบ่ได้เฮาก็อยู่นี่ล่ะบ้าห้องน้อยก็บ่เป็นหยังดอกขอแค่เราอบอุ่นเนาะทุกคนเนาะแค่นี้ก็อบอุ่นจนว่าร้อนแล้วล่ะเออคันบ่เปิดแอร์นี่ก็ร้อนเลยล่ะ <laughs> แล้วก็จะมาจัดที่นอนด้วยนะทุกคนเบลเอาอ่าที่นอนปลอกที่นอนเอาไปซักแล้วคันผ้าปูที่นอนเอาไปซักแล้วก็เลยเก็บมุ้งเก็บอะไรปัดกงปัดกวาดข้างลงข้างล่างให้มันเรียบร้อยเนาะทุกคนเบลสั่งน้ำยาซักผ้ามาด้วยซื้อผงซักฟอกอันเนี้ยเออมันก็แบบเราก็คำนวณดูแล้วเอออันซื้อสั่งอันมาอันนี้เห็นเขาแบบมาป้ายยาบอกว่ามันหอมมันหอมมันแบบราคาก็ถูกด้วยอะไรด้วยเราก็ไปกดสั่งมาจะได้ใช้แบบนานๆไงทุกคนประยงประหยัดเนาะทุกวันนี้ต้องยุคประหยัดนะถึงจะรอดคันบ่ประหยัดอยู่บ่ได้เด้อค่ะผ้าปูผ้าห่มสีฟ้าๆผืนนี้เบลก็ใช้มาตั้งแต่ เบลเอ่อไปฝึกงานที่โรงงานที่สมุทรปราการนู่นนะทุกคนเขาแบบมีในโรงงานนะเขาจะมีแบบว่าอ่าที่นอนมาอ่าเก็บเป็นรายเดือนอย่างนี้ก็มีนะทุกคนมีทุกอย่างผู้ขายของก็ขายขายผู้เฮาก็อยากซื้ออยากซื้อแล้วหมีภูเป็นอะไรที่ชอบมากก็อย่างที่บอกนะชอบหมีภูมากๆเลยทุกคนเราก็เลยอ่าสั่งหมีภูนี่ก็เอาไปไว้บ้านพี่สาวเนาะพี่สาวก็เก็บใส่ห่อใส่ถุงไว้พอเรามาอยู่แบบนี้จริงๆกับบ่ลืมจ้ะฉันก็คิดพอว่าฉันมีมาโฮมมีผู้ก็เอามาปูแบบนี้ทุกคนเอามาปูมันจะได้นุ่มๆเนาะแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนปูทับอีกทีหนึ่งนอนกันสามคนเลยล่ะกอดกันอุ่นดีทุกคนเบลก็แบบไม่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 ตกเลยนะทุกคนเบลก็นอนกั้นไม่ให้ลูกแบบว่าตกไงน้องอดินเขาก็นอนฝั่งโน้นอันนาเขาก็นอนตรงกลางเนาะอันนาก็ตัวเล็กอยู่แล้วแหละทุกคนกอดอ้ายคนได้ย่ามนอนนะกอดพี่อดินนะเวลานอนนะทุกคนกอดกันแล้วก็นอนโอ้ยน่ารักมากเลยแต่ว่าบัดยามไห้นี่ติโอ้ฟ้าสิพึ่ง <laughs> เวลาไปโรงเรียนนี่ฟ้าจะพึ่งแต่ว่าเวลาน่ารักเวลานอนหลับเนี่ยโอ้ยทำไม น่ารักมากลูกเบลน่ารักมากเวลานอนหลับอะทุกคน <laughs> เวลาตื่นขึ้นอะโอ้ยแม่เจ้าอีพ่ออีแม่เอ้ยซอยข่อยแน่ <laughs> หาลังมือกะบางวันก็แบบ พูดง่ายๆเนาะบางวันก็พูดยากมันก็แล้วแต่อารมณ์เด็กเลี้ยงเด็กก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนกว่าเขาจะโตแต่พอเขาโตแล้วก็จะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของเรานะพอโตขึ้นก็จะมีเรื่องนั่นเรื่องนี้มาอีกเด้บาทที่นี่น้องอนาเนี่ยเขาจะชอบอ่าแต่งตัวนะทุกคนเบลคิดเลยว่าลูกโตขึ้นมาลูกจะชอบแบบทาลิปสติกทาเล็บแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยน้องอนาจะชอบมากจะเหมือนแม่ที่สุดเลยเบลก็เบลก็ตั้งแต่เด็กอุทัยทิพย์แน่เอาแป้งไปโรงเรียนบ้างเอาหวีไปโรงเรียนบ้างอุทัยทิพย์ขวดละอ่ายี่สิบห้าบาทไหมตอนนั้นขวดบักใหญ่ขวดใหญ่มากทุกคนทาบัดนี้อุ้ยว่ามันไปกินเลียดลาบงัวมา <laughs> ทาแบบอุ้ยใช้ได้นานมากเลยนะอุทัยทิพย์แล้วก็มันเป็นยาด้วยไงทุกคนคลายลงคลายร้อนอะไรก็ว่าไปเอาไปทาปากก็แดงฉ่ำผู้บ่าวก็เหลียวเบิงผู้บ่าวก็มองอะไรมองไม่ได้มองเรานะมองคนอื่น <laughs> เราไม่ค่อยแบบว่า perfect เท่าไหร่นะตอนที่ว่าเบลเป็นเด็กอะทุกคนเบลค่อนข้างที่จะหน้าตาแบบบ้านๆมากๆเลยแต่ว่าก็สวยอยู่ก็ได้อยู่ก็ไปนำเขาได้อยู่พ่อถูๆไถๆไป <laughs> ตกเย็นมานะทุกคนเบลก็พาเด็กๆออกมาที่ตลาดเบลจะมาซื้อซิมโทรศัพท์เบลอยากได้ซิมโทรศัพท์อีกอันหนึ่งเอาไปใส่ในโทรศัพท์ของน้องอดินเนาะเวลาที่แบบว่าเบลจะเปลี่ยนจากที่เป็นเบอร์โทรของอ่าอ่าที่ลูกค้าโทรมาก็ก็คือจะให้ลูกค้าโทรมาเบอร์นี้แล้วเบลจะเอาอีกเบอร์หนึ่งอะไปใส่พวกแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นกลัวป้องกันไว้ก่อนนะทุกคนอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเราก็คือป้องกันไว้ก่อนเป็นเบอร์ส่วนตัวของเราอะเบลเบลรู้สึกว่าอ่าสแกมเมอร์นี่ก็แบบว่าส่งข้อความมาเยอะมาทั้งใน WhatsApp WhatsApp อันเยอะแยะมากมายเลยเบลก็เลยแบบกลัวนะทุกคนก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรอันใหม่นี่เอาไปทำแบบธุรกรรมของเราดีกว่าไม่ให้ใครรู้แล้วก็อ่าเบอร์ที่ว่าเราใช้ในการทำงานเนี่ยก็เป็นเบอร์นี้แล้วกันทุกคนอืมเบลคิดว่าแบบนี้เบลก็เลยไปซื้อซิมอีกอันนึงอันใหม่ที่ร้านขายโทรศัพท์แถวบ้านเบลก็จะมีร้านโทรศัพท์อันร้านใหญ่มากทุกคนในร้านเขาหรูหราหมาเห่ามากมีโทรศัพท์บักหลายเลยแต่ว่าเราจะไม่แบบว่าหน้ามืดตามัวทุกคนเราสิซื้อซิมแล้วเราก็สิกลับบ้านเลย <laughs> กลับมาถึงบ้านทุกคนเบลก็ไม่ได้แบบทำกับข้าวอะไรมากหรอกก็ถามลูกว่าอยากกินอะไรเนาะลูกก็เลยบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวกับไก่เบลก็เลยซื้อข้าวเหนียวกับไก่ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะทำกับข้าวน้องอดินบ่นว่าอยากกินแกงถั่วเบลก็เลยจะพรุ่งนี้จะทำให้กินวันนี้ก็เลยเอาข้าวเหนียวกับไก่ไปก่อนแล้วก็มีข้าวโพดที่ซื้อไปให้ลูกตอนอ่าตอนที่ไปรับลูกนั่นแหละแล้วก็มีขนมต้มซื้อมาขนมใส่ไส้น้องอดินก็ไม่กินน้องอดินกินแค่ขนมดอกบัวแค่อันเดียวขนมใส่ไส้สี่อันก็เลยตกเป็นของสันถ้าบ่กินก็มันก็สิบูดเนาะแล้วก็กินไปก่อนเดี๋ยวมันก็ลดเองแหละทุกคน <laughs> กินไปก่อนเดี๋ยวน้ำตาลมันตกค่ะเด็กๆเขาก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็ให้ไปอาบน้ำอาบอะไรเดี๋ยวกินนู่นกินนี่เสร็จก็จะได้ไปแปรงฟันแล้วก็มาเข้านอนสองทุ่มนี่ก็คือต้องนอนแล้วเพราะว่าข้างห้องก็จะเสียงดังเนาะแล้วก็ต้องตื่นไปโรงเรียนด้วยเดี๋ยวตื่นทรงตื่นสายอีกเดี๋ยวแบบไปนอนเรียนไม่รู้เรื่องอีกเบลก็บังคับให้ลูกนอนตั้งแต่ สองทุ่มไปเลยทุกคนก็จะฝึกให้เขาเป็นวินัย แล้วก็ที่ทุกคนบอกว่าอาบน้ำตอนเช้าน้องอดินก็รู้เลยนะ ทุกวันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลยทุกคนว่าเออแบบอาบน้ำน้องก็จะเอาผ้าขนหนูแล้วก็ไปอาบน้ำเลยทุกคนอาบน้ำเอาเองแปรงล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ถูสบงสบู่อาบน้ำเองจักหล่อนบ่หล่อนไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าก็อยากให้ฝึกให้น้องอาบเอง คนที่เว้ายากที่สุดก็คือคนหัวหยองๆนั่งเสียเหลียงๆนั่นแหละทุกคน <laughs> พูดยากที่สุดก็คือ ตื่นไปโรงเรียนก็ยากไปโรงเรียนก็ยากมันมันยากไปหมดเลยก็คือไม่อยากไปนั่นแหละ แต่ว่าพอว่าไปอาบน้ำไปเล่นน้ำน่ะไปนะ แต่ว่าพอไปโรงเรียนน่ะขับรถไปทางตามทางนี่จำทางได้ด้วย แม่มาทางนี้ทำไมทำไมเราไม่กลับบ้าน เออ น้องไม่อยากไปโรงเรียนทุกคน แต่พอไปโรงเรียนน่ะ ก็แสบไม่ใช่เล่นนะ ไปโรงเรียนน่ะ พอเห็นหน้าเราตอนเราไปส่งน่ะร้องไห้ แต่พอเราไปอ่ะคุณครูบอกว่าก็เงียบเลยนะ ก็ไม่เห็นร้องไห้แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อน กินขนมอะไรไป โอ้ยแล้วเมื่อร้องเพลงด้วยนะทุกคนคุณครูพาร้องเพลงเนี่ยก็เอามือเท้าเอวแล้วก็แบบส่ายไปส่ายมาก็มาร้องให้เบลฟัง แล้วก็มีระบายทรงระบายสีด้วยเออเขาก็จะมีกิจกรรมเนาะเด็กๆอนุบาลก็แบบนี้แหละทุกคนไปอยู่กับครูไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่ที่โรงเรียน กินข้าวกินนมกับครูเนี่ยโอ้ยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ดีมาก แล้วลูกก็จะอ่าอยู่กับสังคมได้ง่าย แล้วก็ฝึกภาษาไปด้วย แล้วก็อ่านออกเขียนได้อย่างเงี้ยเขาก็จะมีสอนนะเขาก็จะแบบสอนก่อกงก่อไก่ระบายสงระบายสีเต้นเอยอะไรเอยเนาะก็จะแบบมีแบบกิจกรรมแน่นที่โรงเรียนนะก็เลิศอยู่ทุกคน ตอนที่เบลไปสมัครเรียนให้น้องอนาน่ะตอนแรกเบลดูแค่มันมีแอร์ไหมมีแอร์ประมาณสามตัวใช่ไหมห้องนงห้องน้ำเนี่ยก็ดีนะ เป็นชักโครกเล็กๆน่ารักน่ารักทุกคนให้ไว้เฉพาะเด็ก <laughs> น่ารักมาก แล้วก็พอไปพาน้องอนาไปเคลือบฟลูออไรด์วันนั้นน่ะ เห็นคุณครูเปิดทีป๊อดทีวีจอบักใหญ่ค่ะ เป็นแบบจอใหญ่มากให้เปิดการ์ตูนให้เด็กๆดูนะทุกคนค่าเวลาโอ้ยจอบักใหญ่ใหญ่กว่าของเบลอีกนะในโรงเรียนน้องอนาน่ะเห็นว่าโรงเรียนวัดกับบ่กระจอกเด้อทุกคน <laughs> เลิศมากสำหรับใครที่อยากสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลก็ทักไลน์มาเลยได้นะทุกคนเคยไลน์ทักไลน์มาเป็นกระโทรมาเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ